สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Jejee Lan เหมือนเดิมนะคะ ทายซิจี้จะพาทุกคน วันนี้จะไปไหนกัน พาไปไหน เราจะพาไปกิน หมูปิ้งไม้ละ3 บาท ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ไม้ละ3 บาท อ๋อ ลืมไป ตอนแรกอ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะเขาขายไม้ละ3 บาทใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาขายเป็นไม้ละ4 บาทแล้วค่ะทุกคน ข้าวเหนียว3 บาทนะคะ คือเราไปเห็นรีวิวหนึ่งอะค่ะ เขาเอามาลงใช่ไหม คือแบบน่ากินมากทุกคน เราก็เป็นไม้แบบเล็กๆพอดีคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รีวิวดังมาก นะ เราก็เลยอยากอ่ะไม่ได้สิ จี้จะพลาดไม่ได้นะ เราก็ไปกินจ้า <laughs> เราก็ไปกันเลยทุกคน ร้านเขาอยู่ที่ ปากซอย อิสรภาพ 21 นะคะ คือฝั่งธนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่ามันจะเด็ดสักแค่ไหนนะคะ สมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปไหมล่ะ ไปยัง ยังหรอก เรานั่งก่อน เดี๋ยวเราจะออกจากบ้านตอนบ่าย 3นะคะ ไม่ใช่ พูดผิด เกือบ4 โมง เดี๋ยวเราค่อยออก เดี๋ยวเราไปดูนะ ว่าเราจะไปถึงคนแรกหรือเปล่า เหมือน เราชอบไม่ได้ จี้ต้องไปแบบคนแรกเท่านั้น แต่ไปคนแรกไม่รู้ว่าจะได้สั่งเลยหรือเปล่านะทุกคน เห็นเขาว่าแบบ มีสามารถโทรไปสั่งก่อนได้ ไงล่ะ แต่เราจะไปทำ YouTube ไง นะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ บ๊ายบาย
ว้า สวัสดีครับ ช่องอยู่กับช่อง Jejee Lan วันนี้ผมจะพามาซื้อ อะไร
ซื้ออะไรนะ
ซื้อลูกหมูปิ้ง
ไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละ4 บาทครับ
4 บาท วันนี้หนูจะเอากี่ไม้คะ
เอา25 ไม้
กินหมดค่ะ
กินหมดครับว้าวมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทางด่วนครับ ว้าว ว้าว ปลาฉลามไอ้ มา
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ
เจอกันที่ร้านนะครับ สั่งเลย
ทางขวา
3 ไม้โอ้ย3 ไม้ พวกหนู5 ไม้ กลับไป ไอ้ ของ 5 ไม้ แม่ ทั้งหมด
เธอปกติเธอกินแบบติดมันหรือว่าไม่ติดมัน
เมื่อกี้ลูกหมูโทรมา
งั้นเอาติดมัน20 ไม้หรืออย่างละครึ่งไปเลย ครึ่งครึ่งไปเลยกันนะ
ลูกหมูวางไม่ย้อนนะ เมื่อกี้ลูกหมูโทรมา ฮะวางเลย จาน พอแล้วพอแล้ว จานพอแล้ว ไม่พอ เห็นป้ายเขียวข้างหน้าเลยเหรอ ป้ายเขียวข้างหน้าแล้วเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ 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 ฉันมาทำอะไร
จะรู้ไหมเราว่ามาทำอะไร
ตอนนี้เราก็ได้ลงทางด่วนสาทรกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็ใกล้จะถึงที่หมายกันแล้วนะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเส้นสาทรเนี่ยก็เป็นแหล่งรถติดทุกวันเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวเข้าขึ้นสะพานตากสินนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นสะพานตากสินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้รถไฟฟ้าสถานีสะพานตากสินนะคะทุกคน ก็บนสะพานเนี่ยก็รถไม่ติดนะคะทุกคน วันนี้เราไม่ได้ขับรถเองนะคะทุกคน เราก็เลยอัดวิดีโอถ่ายรูปตัวเองเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนเด็กๆเขาก็จะเปิดเพลงฟังกันบนรถนะคะ ก็สนุกเขากันไปเลยค่ะ แต่จี้ต้องปิดเสียงไว้นะคะ เพราะว่ากลัวโดนลิขสิทธิ์ค่ะทุก เราก็มาถึง ร้านหมูปิ้งไม้ละ4บาทแล้วนะคะ อยู่ที่ซอยอิสรภาพ 21 ค่ะ ตอนแรกเราลงรถมาถึงเนี่ย พี่เขายังไม่เข็นรถมานะคะทุกคน เราก็แอบเหน่อนอยๆอยู่ว่าเขาไม่มาขายแน่เลยอดแล้วอะไรเงี้ย อุตส่าห์มาตั้งไกล พอเราเดินมาค่ะ พี่เขาก็มาพอดีเลย นี่ก็มารอเขาตั้งร้านเลยนะคะ แล้วก็มาถึงเป็นคนแรกเลยค่ะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ามีคนโทรมาสั่งจองไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอไปอีก ก็เกือบครึ่งชั่วโมงได้ ชั่วโมงหนึ่งได้มั้งคะ ไม่แน่ใจ เราก็ลืมดูนาฬิกาเนาะ อันนี้มีหมูแบบ ค่ะตอนนี้เราก็รอพี่เขาปิ้งหมูอยู่นะคะนี่เราก็ถึงคนแรกเลยตอนนี้ยังไม่มีคนมานะคะอ้อมีพี่คนหนึ่งมารอต่อคนที่2จากเรานะคะอันนี้ก็เด็กๆยืนรอกันนะคะก็มีแอบบ่นบ้าง อันนี้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะและเป็นน้ำจิ้มหวานนะคะทีเด็ดของร้านหมูปิ้งเลยค่ะ เราก็รอไปถ่ายหมูปิ้งไปนะคะวิดีโอไป ตอนนี้คุณลุงเขาก็ยังไม่มานะคะนี่จะเป็นพี่เขามาย่างแทนก่อนค่ะดูสิทุกคนหมูน่าทานมากเลยนะคะอันนี้เป็นแบบติดมันนะคะทุกคน คุณลุงมาแล้วนะคะนี่คุณลุงเขาก็มาช่วยปิ้งกันก่อนนะคะตอนนี้คนก็รอยาวคิวยาวแล้วนะคะทุกคน ก็แต่ละคนก็สั่งเป็น10ไม้ขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีพี่ที่เขาแบบมาสั่งเดี๋ยวมาเอานะคะอะไรอย่างงี้ค่ะก็คิวก็ยาวกันไปเลยค่ะทุกคน
แล้วนะคะหมู100ข้าวเหนียว100ไม้แล้วก็ข้าวเหนียว10ห่อนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ได้ไส้กรอก อีสานเพิ่มมาด้วยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจี้จะไปชิมให้ดูนะ
ค่ะอันนี้จี้ก็เอามาจัดใส่จานนะคะทุกคนมีทั้งเป็นหมูเนื้อล้วนแล้วก็แบบติดมันแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะน่าทานมากเลยนะคะ อันนี้จี้ก็ตักมาใส่จานตัวเองนะคะเพราะว่า100ไม้เนี่ยทานคนเดียวไม่หมดแน่ๆเลยค่ะทุกคนอันนี้เราก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยนะคะ มาเริ่มทานกันเลยค่ะอันนี้จี้ก็เลือกแบบติดมันและเนื้อล้วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อล้วนนะคะ ก็ทานเข้าไปแล้วเนื้อล้วนเนี่ยมันจะแห้งสำหรับจี้นะคะแต่ว่าคนที่ชอบก็อาจจะชอบอะค่ะเพราะว่าจี้เป็นคนที่ทานติดมันอยู่แล้วนะคะทุกคน ชอบมันอยู่แล้วค่ะ <chuckles> ไม้ต่อไปก็จะเป็นติดมันนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคนติดมันเนี่ย ถูกใจจี้มากเลยค่ะ <chuckles> บอกเลยนะคะว่าครั้งหน้าจี้จะขอแต่ติดมันอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน เราก็กินข้าวเหนียวไปด้วยค่ะข้าวเหนียวเนี่ยห่อละ3บาทเองค่ะทุกคน ค่ะส่วนเด็กคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าชอบแบบติดมันนะคะอร่อยมากคือซื้อมาไม่พอนะคะแบบติดมันครั้งหน้าต้องจัดเต็มแต่ติดมันแน่ๆค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนตอนนี้จี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าหมูปิ้งนะคะเป็นถ้าสำหรับตัวจี้คือเขามีขาย2แบบ ก็คือเป็นหมูติดมันแล้วก็หมูที่เป็นเนื้อล้วนนะคะแต่ถ้าเป็นจี้จี้ชอบที่เป็นติดมันอยู่แล้วทุกคน คือจะส่วนตัวคือชอบติดมันมากอร่อยแต่ว่าน้ำจิ้มของเขาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม แต่ของเขาจะออกรสหวานไปนิดนึงโดยรวมแล้วคืออร่อยค่ะทุกคน แต่ว่า ก็คือว่าน้ำจิ้มคือหวานไปนิดนึงอะ แต่ว่าถามว่ากินอีกไหมกินจ้ะ ครั้งหน้าต้องมีอีกแน่นอน แต่เนี้ยจี้ขอเบอร์เขามาไว้เลยเรียบร้อยด้วยครั้งหน้าเราจะโทรสั่งก่อนเพราะว่าวันเนี้ยเราอะไปรอใช่ไหมเราไปถึงคนแรก แต่ว่าก็จะมีคนอื่นนะคะทยอยตามกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอน5 โมงแล้วเราไปถึงร้านนะ5 โมงพอดีเลยนะเขาก็เข็นออกมาขาย แล้วก็รอทีเนี้ยเห็นเขาบอกว่ารอก่อนเพราะว่ามีคนอะโทรมาสั่งไว้จริงๆด้วยทุกคน คือโทรมาสั่งกันอะแต่ที่เห็นอะคือสั่งเยอะมากแบบหลายสิบไม้เลยอะวันนี้จี้ก็ได้มา100ไม้ ก็คือเนื้อล้วน50ไม้แล้วก็ที่เป็นติดมัน50ไม้ แต่ทานคนเดียวปากเปล่าค่ะทานกันหลายคน ก็เดี๋ยวนั่นแหละอย่างที่เห็นกันในคลิปเลย แต่ เนื้อล้วนสำหรับจี้จี้เป็นคนแบบติดมันอยู่แล้วไง ติดกินมันอยู่แล้วเนื้อก็คือแห้งไปอะเราไม่ชอบกินอะไรที่มันแห้งๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนที่เขาชอบเขาก็คืออร่อยอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจี้จะพาไปไหนไปดูรอติดตามกันนะคะฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้จี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ